สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอกฎระเบียบการแต่งกายของนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มีทั้งหมด 3 ชุด ชุดที่ 1 การแต่งกายของนักศึกษาชาย ชั้นปีที่ 1 ถึง 4 ชุดที่ 2 การแต่งกายของนักศึกษาหญิง ชั้นปีที่ 1 ชุดที่ 3 การแต่งกายของนักศึกษาหญิง ชั้นปีที่ 2 ถึง 4 การแต่งกายของนักศึกษาชาย ชั้นปีที่ 1 ถึง 4 เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว มีกระเป๋าด้านซ้าย เนคไทสีกรมท่า มีสัญลักษณ์พระราชลัญจกร เข็มขัดสายหนังสีดำ หัวเข็มขัดสัญลักษณ์พระราชลัญจกรสีทองแดง กางเกงสแล็กขายาวทรงกระบอกสีดำหรือสีกรมท่า รองเท้าคัชชูสีดำ การแต่งกายของนักศึกษาหญิงชั้นปีที่ 1 ทรงผมและสีผมสุภาพ เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวติดตุ้งติ้ง ติดเข็มกลัดสัญลักษณ์พระราชลัญจกรที่หน้าอกด้านซ้าย เข็มขัดสายหนังสีดำ หัวเข็มขัดมีสัญลักษณ์พระราชลัญจกรสีเงิน กระโปรงจีบรอบตัวคลุมเข่าสีดำหรือกรมท่า รองเท้าผ้าใบสีขาวและถุงเท้าสีขาว การแต่งกายของนักศึกษาหญิงชั้นปีที่ 2 ถึง 4 ทรงผมและสีผมสุภาพ เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว ติดตุ้งติ้ง ติดเข็มกลัดสัญลักษณ์พระราชลัญจกรที่หน้าอกด้านซ้าย เข็มขัดสายหนังสีดำ หัวเข็มขัดมีสัญลักษณ์พระราชลัญจกรสีเงิน กระโปรงทรงเอคลุมเข่าสีดำหรือกรมท่า รองเท้าคัชชูหัวตัดสีดำ สุดท้ายนี้การแต่งกายของนักศึกษาเป็นทั้งการสะท้อนถึงระเบียบวินัย ความเคารพสถาบัน หวังว่าการนำเสนอในวันนี้จะทำให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการแต่งกายที่ถูกต้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังด้วยครับ